ไม้กวาดเดี๋ยวจะเลือกไม้กวาดให้เนาะ มาไม้กวาด พ่อยาย
อะไร
มีคนจะซื้อไม้กวาด10 อัน
เอาเลย
เอาเลยบอกไปเลือกให้งามๆเน่
เลือกเอาเลย
ไปให้พ่อไปเลือกให้ไป
เลือกไม่ได้หรอก
เดี๋ยวให้พ่อเลือกให้เด้อ10
เลือกเอาเองเลือกเอาเอง
พอแล้วเลือกให้ไปเลือกเอาเลย
เลือกว่าได้เลือกว่าได้
คัดไว้ให้หน่อยเอาสวยๆแน่นๆบอ
เอาเลือกเอาเอง นั่นมี20 กว่าเลือกเอาเลย
เด้ อ20 กว่าอัน
ใส่
ไปเดี๋ยว เลือกให้แน่ คุณน่ะซักผ้าตัวเดียวไป
เอาไปเลย เป็นเจ้าของเลือกเจ้าของว่าไหน
ว้าเลือกให้แน่
เฮ้ย เลือกแบบไหนพูดแบบ
เลือกอันแน่นๆ ตามพญายก่อน เองเนาะ ไหนพญายมาดิมีสวยๆเยอะไหม
โอ้นี่
นี่นี่โอ
ตัวนี้เมื่อวานเนี่ย้
เด้อ ป้าโต
แล้วจะเลือก
ไหนไม้กวาดจ้าไม้กวาดอะไรฮะ
ไม้กวาดไม้กวาด
ไม้กวาดดูเลือกเอาเลยยาวๆสวยๆไหน
เดินตามหน่อยก็ได้ เนี่ย เอา
นั่นบอกเอาอันไหนเอาอันไหนใส่อันใดแน่นๆ
เลือกเอาเลย เลือกเอาได้ทุกอย่าง
เดี๋ยวจะเลือกไม้กวาดไว้ให้พี่สุกัญญาเนาะอุดหนุนพ่อเนาะ
มักดาวจันทร์ดาวเนี่ยเลือกเอาหมด
พอขายของแล้วเด้บ้านนี้ โอ้สวยสวย
เลือกเอาเลยไม่มีหรอก
เลือกเอาเลยบอกอันนี้ก็
สิ หลวงพ่อคุณหาร
ศิษย์หลวงพ่อคุณหารบอก <laughs> หลวงปู่ยังนั่นแหละตัวพ่อถือนะ
หลวงปู่สุรส
หลวงปู่ชุรสงานฝีมือเนาะพ่อใหญ่เฮ็ดได้โดนเติบแล้วนี่
เราก็อยู่นี่แล้ว นี่
เอาลงมาให้เบิ่งแล้วไม่กวดผลลาย
นั่น ตามจันหนังยากแล้วแต่มัก ไม่ไข่แกจับรับรองพวกไม่เจาะ
ไม้ไผ่ก็ไม้ไผ่แจจับ ไม้กวาดจ้าไม้กวาด
ไอ้ความนี้ดีกดเขา
<laughs> กวาดบ้านแล้วบ้านนี้คนขยัน
บอยยะ นายนายดูนกเจ็บเขาเอากี่เต้า
เดี๋ยวเราจ้างจะเลือกให้อันนี้เนาะ
ดู เดี๋ยวเอาเลย
ไม่รู้ละอุดหนุนเนาะอุดหนุนจองไว้ก่อน ไม้ไผ่ก็ไม้ไผ่แก่
ไม่ไผ่หมดมันมีเจาะ
<laughs>
ทางขวาแล้วหลุดเอามาคืนเลย
เนาะ <laughs> ปาดแล้วหลุด
ประกัน
พ่อใหญ่เราเห็นอันนี้มันเป็นงานฝีมือเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นงานฝีมือพ่อใหญ่เราเห็น
พวกขายยามาหัดมาเอาเลยก็เห็นเอาไปหมดเลยคน
งานบ่ไผ่
นี่ก็จะได้นี่
ได้เลือกเนาะเดี๋ยว
เราไปเราซื้อไปสองอัน
จะลอง
ไปมูยาเอาหมดเราอะ
ไผ่
ไม่ได้ก็เดี๋ยวมาเอาอีกมาเอาอีก
2 4
เอาไปให้หมดเลยตาม
6 เนาะขอบคุณหลายๆเนาะอุดหนุนเนาะ
มีจะมีบ่มีไม้หอยหรือบ่มีเลย
บ่มีให้
หรือตั้งไว้ที่ก็ได้ ให้ไว้ตรงนี้
จอนแสงเนาะ
ว่า
โอ้ไหนไหนไหนทดลองเนาะเบิ่งน้ำบ่
กวาด
กวาดจังไดล่ะ
กวาดเสร็จแล้ว กวาดเสร็จแล้วก็ได้กวาดถนนก็ได้
กวาดให้เบิ่ง
กวาดพูดให้หมด
งานผู้สูงอายุเนาะอยู่บ้านบ่มีหยังเฮ็ดก็ไปหา ทำบ่ยากเด้อทำไม่ยากเนาะจะยากก็ตอนไอ้หาไอ้นี่เนาะ
หาดามมันยาก
หาด้ามแกบอกว่าหาด้ามหายาก หาด้ามเนาะ
มีคนคนประดอก
อันนี้จองเนาะเลือกเอาอันแหละเออนะที่พ่อถือนะสวยนะ นั่นแหละนั่นแหละ นี่แหละเก้า
ไป
นั่นแหละได้แล้ว10 อัน
มันบอกแค่บอกเป็นอัน ของแกของแก
ได้แล้ว10 อัน2 4 6 8 10 10 อันแล้วเหลือเท่าใด ตอนนี้มีจองแล้วนะคะ อันนี้จองไว้แล้ว10 อัน เนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไปนะ
ไปวัดมันเชื่อเยอะมีไหมไม่เอามาเยอะ
ใครจะเอามาอีก อันนี้เป็นงานฝีมือเด้อพ่อนั่งทำเองเด้อนี่นะ แกซื้ออันนั้นมาเนาะซื้อ
ทำเองกวดละ
การไม้กวาดเนาะการไม้กวาดหายากกับไอ้นี่แกบอก หายากว่าสัน
เฮ็ดแต่แล้วบูเฒ่ามีเวียก
ยังเหลืออีกหลายอันนั้นนี่นั่งทำนานแค่ไหนไหนที่เตรียมไว้ อ๋อนี่เด้ อุปกรณ์เพิ่น อันนี้กำลังหลอกออกเนาะ
กำลังอัด
แล้วอันนี้ก็ถักไว้แล้ว อันนี้พ่อใหญ่ถักไว้แล้วเด้อ อันนี้พ่อใหญ่ถัก อันนี้ถักไว้แล้วเนาะรอการ รอไม้ไผ่ ลื้อแล้วลูกสาวมาลื้อให้พ่อใหญ่เก็บ
เดี๋ยวเก็บไปหอยไป
ไปเก็บบ่ พ่อใหญ่จะเอาไปเก็บ เอาไม้แขวนเนาะชาวบ้านก็จะมาซื้อตลอดเลยนี่
ก็ซื้ออย่างนั้นเรื่องเอง
ซื้อทีละอันเนาะใครพังก็มาซื้อเนาะ
ซื้อกับอันนี้แหละ
จะมาซื้อกับผู้สูงอายุเนาะทำ รายได้เสริม
รู้อย่างนี้จะโดนจับนั่นแหละ
ไม่มี
โดยมาเวียนว่า
เกิดครอบก่อนจะรู้ครอบ
แนวเกาะมันนะ ไปแขวนไว้แล้ว ขยันเนาะตอนนี้ ไม้กวาดสวยๆ จองไว้เรียบร้อยแล้ว 10 อันเนาะขอบคุณพี่สุกัญญาเนาะอุดหนุนเนาะ อุดหนุนผู้สูงอายุเนาะทำขายเนาะ ไม้กวาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็ขอบคุณหลายๆเด้อคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้สู้ๆบ๊ายบาย